เมื่อไหร่ ใจ ทรมาน ย่อมือ เสียงน้ำตา น้ำแฟน โอ้
สวัสดี ทุกคนวันนี้อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิม ไปขอนแก่นด่วนๆกับบอส ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็บอสแพรวพราวไปแต่งหน้า งานไลฟ์สดของบริษัทเนาะ
ท็อปไลน์
ท็อปบริษัทท็อปไลน์
ประทัดสิงห์มิวสิก
ปะทะสิงห์มิวสิก ท็อป
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
อัน นี้คุณแม่แพรวพราวบอสแพรวพราว
มาสินอนกว่าหลับพี่น้องข้ามคุยงาน
โทรศัพท์ติดต่อจองงานก็เรื่อยๆรัวๆเลยจ้าช่วงนี้
มารัวมารัว
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะคะผู้ใหญ่บ้านก็เหนื่อยทั้งคืนทั้งวัน เหนื่อยหลับพักผ่อน
ไม่ได้หลับเลยจ้า
ไม่ได้หลับเลยจ้า
ถนนทางจ้า
รถเต้น
รถ
เขาเฮ็ดถนน
รถก็ดิ่งคนก็คุยงานไปเนี่ย
คนก็คุยงาน
สู้ๆจ้า
อันนี้ก็คนขับรถน้องนุชซี่จ้
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
รถเด้งกี่ขั้นหนึ่ง
า
พอมันเป็นน้ำพื้น
ตั้งเป็นว่ะ
ทาง
ถนน
พื้นถนนทางพื้นถนน
บ่มือเนี่ยคนมันหน่อย ปกติมันก็ประเด็นแบบนี้
ของเขามันหน่อยพอ
เด้ง เด้ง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 
มันรถมันเบา
ขายถิ่มพี่น้องเสื้อหุ้นใดขี่ไปอย่างไร
เอา บัดเจตี
อันนี้บอสกำลัง
เออ
พักผ่อน
คุยว่า
ตีเธอมาจะตีสับบ่วะใส่คนนี้กัน ไม่ไหวอีดีปวดคอ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางยังไงก็เดี๋ยวก่อนใกล้ๆถึงงานเราจะถ่ายให้ชมอีกเดี๋ยวให้บอสทั้งสองพักผ่อนก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านนะคะ สถานที่แต่งงาน
สวัสดีครับวันนี้
สถานที่แต่งงานสถานที่แต่งหน้าทำผมวันนี้
แบบว่ามาเล่นคอนเสิร์ตแถวนี้ก็เลยมาที่บ้านนะครับผม
อ๋อมาเยี่ยมบ้าน
มาเยี่ยมบ้าน
อ๋อ
เอาจำบ้าน ยังไม่เสร็จเลยนี่เพิ่งแบบว่ากำลังติดหลอดไฟอ่ะ
บ้านอลังมากทุกคนตอนนี้ก็กำลังสร้างยังไม่เสร็จ
คลิปมันบังหน่อย
ไม่เสร็จนะคะ
มันระวัง
ตอนนี้ก็รอ บอสแพรวพราวเตรียมความพร้อมอยู่เดี๋ยวมาแต่งหน้า อันนี้ก็คนขับรถ
ค่ะ
น้องนุชซี่อุ้ยสวยมากเลยในกล้อง
นั่นแจ้งแล้วนึง
ไม่
อันนี้
จริง อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็นอนตลอดทางแต่นอนไม่ได้เพราะว่าทางไม่ดี
โอ้
จมอีกแล้วพี่น้องจมอีกแล้วจมอีกแล้ว
ยทาง ขายถิ่มรถนะอีรถคอมพิวเตอร์มันไม่ขี่กา แต่ว่าพอดีหนึ่งก็ยังมาเป็นแบบนี้สินะ
แต่
มันขึ้นถน
คนมัน
คือ
น
หน่อยปะ
คนมันหน่อยนะมันรถเบา
ไม่มันไม่ได้เป็นไรนะมองอยู่
หนู
เหรอ
มันขึ้นกูรูคุกนี่อย่างนี้คนมันหน่อยพอละของมันหน่อย
เพราะเสียงนี้เขานั่งดูเนาะน่าดูอยู่เสียงนี้
แต่ว่ามันก็บ่ติดกว่านี้ละ
มันสีนั่งอยู่ไม่ได้เครื่องด่า
เอ้าเก่งแล้วหนึ่ง
จริงๆมันสีนั่งไม่เครื่องด่าจริง
แล้วมันสั่นแล้วเลยมองนี่
เออ
มันอยู่เครื่องด่า
แล้วอันนี้มันจ่อไหมพี่ไม่จ่อปีวะ ทรมาน
ตอนนี้เราก็วันนี้เอาเครื่องสำอางมาแบบ
เอาเช็คไงก็ทรมาน
มินิมอล แบบมินิวันนี้
เขาเที่ยวด้วย
เอามากระเป๋าเดียวเพราะว่าเดินทางไกล นะคะ
ด้วยปัดไม้ก็แถวยังไง ไม่ได้คิดแบบนี้ข้าวเดียว
ตอนนี้ก็ดูสคริปต์เพลงคิวเพลงอยู่ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งบอสแพรพราวเตรียมตัวเสร็จแล้วเรามาแต่งหน้ากันจ้า
ทายพันแอปแมนดีด้วยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็จะลงอันนี้เขาเรียกว่าลงอะไรเนี่ย
ลงบำรุงน้ำตบจ้า
น้ำตก
เพราะว่าให้หน้านุ่มชุ่มชื่น
อยู่ที่บ้านไม่ต้องลงมันได้ตบเอาเลย
ตกนักศึกษาหรือเปล่า <laughs> อยู่บ้านบอส
แต่กำลังจะทำแบรนด์เครื่องสำอางอยู่ครบเซตเลย
หรอ
ใช่
ทำได้หรอ
ก็ ปรเมศเวดดิ้ง จะแบบต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของ
มีงานทำแล้วทุกคน
ฉันจะทำทุกอย่างที่เป็นเครื่องสำอางใช่ไหมแบรนด์แล้วเนี่ย ครอบครัวทุกอย่างเสียเอาความ
พวก ทีมงานเขาก็ใส่อยู่แล้วนะใส่ประจำ
ไม่อันต่อไปจะเป็นเครื่องทำอันนี้ด้วย ซอยเขียนคิ้วเอาไว้ให้มันแจก
เลิศ
ทำปากกาเขียนคิ้วแบบปากกาเขียนคิ้วที่แบบว่าสามารถเขียนตาได้ด้วยอย่างนี้นะ
นี่มีโรงงานนะ
ก็มีอยู่แล้วเขาจะไปเฮ็ดอยู่
ตอนนี้ก็กำลังบำรุงผิวหน้าคุณแม่นะ
แล้วก็ทาปากได้ด้วยจริงๆนะ
เพราะวันนี้ แสงเยอะเราก็ต้องแบบ
ข้างในเอ้ามากเลยนะ
ไฟหลายไฟหลายแห้ง
แอร์ไม่มีด้วย
แบบที่ในสตูเลยแมันบ่เขาไปเบิ่งบ่
ไม่ใช่สตูค่ะมันอยู่ในโรงเก็บของแล้วเขาตั้งอยู่นั้น
คล้ายสตูนั่นแหละแต่ไม่มีแอร์
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่มี
เอาไฟนั่น
เออ
มันเหมือนอยู่ในสตูเลย เวิร์กพอยต์
แล้วจอ LED เยอะมากเลย
เพราะว่าแสงเยอะผ่านกล้อง
ที่สามที่สี่เอาจอ LED ป่ะ ได้อยู่ได้กันจะเอา
เอาที่แล้ว
ถ้าจะเอาได้อยู่นะ
ก็เอา ไม่มาเอา
ดูสิทุกคนแต่ละรอบมีอะไรใหม่ๆแบบ up level ขึ้นตลอด
อืม
มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเลย
รอบหน้า
รอบอีก
รอบไปเฮ็ดอันเฮ็ดได้ที่ไหนเฮ็ดเด้อเดี๋ยวนี้ลุยขึ้นแบบสบายๆนะ
ไฮโดรลิก
ฮันโดลี
ได้เด็กก็ไม่กี่หมื่นเอง
ไม่ได้ โหนสลิงมาก
โอ้ย
อันคือยังอีสานน้ำสิงบ่สูงขึ้นสูงขึ้นกูจะโดดลงกันได้ยังไงนี่หรอกกันบ่อยู่นี่หรอก
จอมยุทธ ล่ำเรื่องไปต่อไป ถ้าจำได้ว่าที่เขาเฮ็ดเรื่องอันนั้นนะให้เป็นละครสั้นกันได้เด้ที่ก็เป็นยาเนียดอยู่อันเกาหลีนะที่เขาใส่ชุดอัน
แล้ว
คุณแม่เสร็จแล้วนะคะเหลือแต่คุณพ่อ
ก็กำลังโบกนะคะ เอาละ
อืม
ตั้งสิล่ะตั้งสิ
กุยกุย
เอา
เอา
มาแล้วพี่น้องหยอกซะกัน
เมื่อคืนเนี่ย ประมาณเดี๋ยวแม่นั่งบ้านนะกันเลยว่าแล้วแต่เห็นแต่ฟูบีพี่
อ่า
ญาติผัวเหงา
อ
พนักงานออฟฟิศเนาะเพิ่นตัก
ืม
พ่อแม่คอยยีท่าลงไปเพราะว่าเดี๋ยวก็ตื่นแม่แล้วก็มาอาบน้ำเพื่อนคือเก่า
เมื่อเช้าถ้าว่าพูดมาปลุกฉันเลยแต่ฉันมาตื่นเห็นไหนฉันมาตื่นสวยกับโมที
ฉันก็บอกให้เอไปปลุกเธอเพราะว่าฉันไปปลุกเพราะว่าหนึ่งฉันเขาว่าฉันต้องขึ้นมาอาบน้ำคอยปลุกเธอ
ปุ๊บได้เลยแต่ว่าพ่ออยู่
ญาติเธอบ่มีเสียงเธอเข้าใจบ่นี่คือความหวังดี
ฉันก็ตกใจอ๋อบ่ปลุกไปว่าอย่างไรก็เลยเฝ้าลูกไปนั่งรถ ไปนั่งตกกระยานมาลุกไปทางมอง
บ่ปลุกก็เพราะว่าตื่นอันอาบน้ำใช่แล้วจะสิเห็นเอมาปลุกคิดว่า แต่ความหวังดีเด้อนี่ญาติเขาบ่มีเสียงว่าเขามีปัญหาอยู่แล้วไงเออ ถึงมันมีเสียงจังซี่เออเฮากับบืนไปได้อยู่เพราะได้จิกสม
แต่ว่ามันก็มีอีก
อยู่นะ
จากที่เสียงอยู่ชั้น10กับที่แค่ชั้น6มันถึงบอกเออ
เออแม่น
เมื่อไหร่ช่วงนี้เนาะ แต่เมื่อไหร่ช่วงก็จะได้พักจังมือปะ
แบบไหน
อ่า
แบบไหนส่งแบบไหน
ช่วงว่าได้พักผ่อน
แบบไหนอ่ะ
โอ้ยฟินจันอย่างนั้นแม่เนาะฟินเป็นฟิน เอา แต่ยานผญบ
อันนี้ช่องแต่งหน้านะคะ
ชอบแต่งหน้า
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีนึง รีบ
อะไรแม่เอาอาชีพแล้วค่ะ
แม่ของมันบอก คุณแม่ไหม แม่ฉันเด้
นะคะ
น่ะแม่อีหลีรวด
ตอนนี้ก็กำลังดูไลฟ์สดนะคะ
เพ ไม่บันเนื้อเพลงเจ้า
โอ้ ย คือกันบ่คักนะเนาะ
เสียงเถิงบอหันเลย
โอ้ยเนาะ
เจ๊เจ๊เดี๋ยวนี้
สวัสดีพี่น้องสุขุมสุข
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ลีลาวดีน้องหักอ้ายบ่
อยากที่อาย
เจ้าคนหักสูงเรียกนกยูงอ้ายมโนเจ้า
เจ้า คน ที่เฮ็ดหยัง เจ้ามา หยอก
หอมแก้มอ้ายได้บ่ บ่หักเจ้าบ่ แต่อ้ายให้หอมยังบ่เห็นไผ เอา มาสิมาทวงขึ้นอีหยังมันบ่ได้เป็นจังซั่นเพลงเขาบ่ได้พาว่าจังซั่น
เอา จังสันติพ่อ
เพลงเขาพาว่า ผู้หญิงต้อง หอมผู้ชาย
แม่นบอก
เออเขาบ่ได้ว่าน้องสิหอมข้ามวันข้ามคืนนี่ล่ะ
แสดงว่าแค่ว่าหอมผู้ใหญ่บ้านที่แน่แล้ว ไปก็ต้องหอมลูกแม่นบ่มื้อนี้
โอ้ย เป็นยังไง
อุ้ยใส่รองเท้าให้กันว่าสั่น
โอ้ย
มันใส่คือหยังนี่
มันใส่บ่
แม่นค่ะ
เดี๋ยวพ่อใส่ให้แม่ก็ได้ขนาดแต่แม่มันใส่ขนาด
อืม
ถอดให้พ่อ
พ่อก็ต้องใส่ รองเท้าให้แม่ดอก
ใส่ยังไง
พ่อใส่สูงให้แม่ดู
หาย พ่อยังไงก็ไม่เป็น
เสร็จแล้วค่ะ เลิศมากค่ะแม่พ่อเลิศมากค่ะ